สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ มันฝรั่งก็หลายหลายคือเก่าค่ะ เก็บไว้โดนโดนก็จักสิเฮ็ดอิหยังกินนะคะ เอาไว้โดนเกินไปมันฝรั่งก็สิเน่าได้นะคะ มื้อนี้แอนก็เลยสิเอามาเฮ็ดเฟรนช์ฟรายแฮนด์เมดเพื่อเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะพี่น้อง ฟรีซไว้เนี่ยสามารถเก็บไว้กินได้เป็นปีเลยเด้อค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยแอนก็สิเอามันฝรั่งมาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใช้มีดสองคมนะคะพี่น้องฝานเปลือกค่ะ เราควรใช้มีดสองคมฝานเปลือกนะคะ เพราะว่า อ่า เปลือกมันฝรั่งเขาบางค่ะ ถ้าเราเอามีดธรรมดามาฝานเปลือกนี่มันก็จะเฮ็ดให้ อ่า เนื้อของมันฝรั่งออกหลายนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยแอนก็สิล้างมันฝรั่งให้สะอาดนะคะด้วยน้ำเปล่าค่ะ ซึ่งแอนก็สิเอา อ่า มีดสองคมนะคะพี่น้องมาฝานตัวที่อัน อันใดที่เราทันได้ฝานออกบ่หมดนะคะก็มาเล็มออกนะคะให้ออกเกลี้ยงเลยค่ะพี่น้อง บัดทีนี้แอนก็สิเอามีดบางนะคะพี่น้อง หั่นมันฝรั่งให้เป็นแผ่นนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะใช้มีดบางธรรมดาก่อนนะคะ ความหนาของมันฝรั่งก็สิประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ บ่ต้องหนาเกินไปนะคะพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นก็สิเอามีดที่เป็นหยักๆนะคะมาหั่น อ่า ให้เป็นเส้นตรงนะคะ ให้เป็นเฟรนช์ฟรายล่ะค่ะพี่น้อง ที่เราเคยเห็นที่อยู่ตาม อ่า เค เอฟ ซี หรือตามร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดทั่วไปนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มีมีดแบบเป็นหยักๆนะคะ ก็ใช้มีดบางธรรมดาก็ได้ค่ะ เส้นเฟรนช์ฟรายที่หั่นเสร็จแล้วก็สิได้ความยาวประมาณนี้ค่ะ ก็สิมีสั้นบ้างยาวบ้างนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งของเรามันก็บ่เท่ากันทุกหน่วยเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะแอนก็สิหั่นหั่นจน หั่นจนหมดนะคะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำนะคะ เพื่อให้ อ่า แป้งของเขาออกจากตัวมันฝรั่งค่ะ สำหรับผู้ใดที่มักเข้าร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแล้วก็ชอบสั่งเฟรนช์ฟรายกินนะคะ แอนแนะนำนะคะว่าให้ใช้วิธีนี้นะคะ เราสามารถเก็บไว้ได้โดนเลยเด้อค่ะพี่น้อง แช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากเอามากินยามใดเนี่ย เราก็สามารถเอามาทอดได้เลยค่ะพี่น้อง ทอดสู่พี่สู่น้องกินแล้วก็สู่คนในครอบครัวกินนะคะ เฮ็ดให้เราสามารถประหยัดเงินได้หลายบาทเลยเด้อค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยแอนก็สิเอามันฝรั่งที่แช่น้ำมาหงิ้นน้ำออกนะคะ จากนั้นแอนก็สิเอาแป้งนะคะ เป็นแป้งทอดกรอบธรรมดาเรานี่ล่ะค่ะ เอามาคลุกคลุกคลุกกับ อ่า ตัวเฟรนช์ฟรายนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นเนี่ยแอนก็สิตั้งน้ำมันนะคะ แล้วก็เอาเฟรนช์ฟรายที่เราคลุกแป้งไว้แล้วนะคะ เอามาทอดจักหนึ่งชิ้นหรือว่าสองชิ้นก่อน เพื่อเทสน้ำมันนะคะว่าสามารถทอดได้หรือเปล่า หลังจากนั้นแล้วแอนก็สิเอามันฝรั่งลงไปเลยค่ะ จะสังเกตว่าแอนสิใส่น้ำมันบ่ค่อยหลายนะคะ ระหว่างตัวน้ำมันกับตัวมันฝรั่งเนี่ยแทบจะเท่ากันเลยค่ะ เพราะว่าแอนบ่ต้องการเปลืองน้ำมันนะคะ แอนจะใส่น้ำมันแค่รอบเดียวนะคะ จะทอดแล้วก็เอาน้ำมันถิ้มเลยค่ะ เพื่อสุขภาพร่างกายของคนในบ้านแล้วก็ของตัวเรานำนะคะ เราก็บ่ควรที่สิใช้น้ำมันที่ทอดแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะพี่น้อง ซึ่งแอนจะแก้ปัญหาโดยการคนดู๋ดู๋นะคะพี่น้อง เพื่อให้น้ำมันเขาทั่วถึงกับตัวมันฝรั่งนะคะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้เนี่ยเขาสิแบบว่าเหลืองกรอบทุกชิ้นเลยค่ะ หลังจากที่เราทอดด้วยความสุกประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แอนก็สิตักมันฝรั่งขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ทุกคนก็สิมีคำถามว่าเป็นหยังเราคือบ่ทอดให้มันได้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราสิเอามากินเนี่ย เราก็ต้องเอามาทอดอีกรอบค่ะพี่น้อง หลังจากที่ทอดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แอนก็สิแพ็คใส่ถุงแล้วก็เก็บไว้ในช่องฟรีซค่ะ สามารถเก็บไว้เป็นปีเลยนะคะ เวลากินเนี่ยก็เอามาทอดกินได้เลยค่ะ